นี่ก็เป็นภาพอดีตนะที่ ยังไม่ได้บวชก็จะประมาณนี้นะ บางคนเนี่ยอยากมีกล้ามเนื้อซิกแพค ก็ไปเล่นกล้ามท้องทุกวันเลยนะ หลวงพี่ก็จะบอกตามความจริงนะเว้ยว่า เล่นกล้ามท้องอ่ะมันไม่อาจที่จะสร้างกล้ามเนื้อซิกแพคได้ บางคนก็จะสงสัยเอ๊ะหลวงพี่ทำไม หลวงพี่พูดแบบนี้นะอะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ลีนอยู่แล้วอ่ะถ้าเล่นกล้ามท้องอ่ะกล้ามท้องมันจะเป็นลูกๆขึ้น แต่ถ้าลองคนที่มีไขมัน body fat เยอะอยู่แล้วอ่ะมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นนะเว้ย นั่นแหละมันจะไปเล่นยังไงวะคนอ้วนลองพิจารณาดูแต่คนทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ก็มีซิกแพคทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไขมันมันบดบังไว้ การที่จะทำให้กล้ามเนื้อซิกแพคขึ้นมาได้ นักวิทยาศาสตร์หรือหมอก็วิจัยออกมาแล้วก็คือการออกกำลังกายด้วยแรงต้านนะส่วนการออกกำลังกายที่ดีที่สุดที่สูงที่สุดเลยที่ burn ไขมันที่ดีที่สุดเนี่ยคือการเผาผลาญไขมันที่ดีที่สุดก็คือการเล่น squat การเล่น squat เนี่ยประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ 350-360 แคลได้ ประมาณไม่เกิน2เดือนก็จะมีซิกแพคได้ถ้าคนแบบไม่ได้อ้วนมากอะไรประมาณนี้คนแบบอ้วนหน่อยก็ประมาณ6เดือน ประมาณนี้ ไอ้ภาพเนี้ยที่เห็นเนี่ยหลวงพี่แทบไม่ค่อยได้เล่นกล้ามท้องเลยนะเล่นแต่เวทอย่างเดียวประมาณนี้ แต่ถ้า มีไขมัน body fat เยอะอยู่แล้วเนี่ยเล่นให้ตายได้กล้ามเนื้อท้องก็ไม่ขึ้นหรอกประมาณนี้ โอเค